หอมกรุ่น ตั้งแต่ยังไม่ทันได้กัด ปังปิ้งร้อนๆ กรอบนอกนุ่มใน ฉ่ำเนยสดแท้ๆ ราดนมข้นหวานละมุน โรยน้ำตาลให้เคี้ยวกรุบกรุบ เมนูสุดคลาสสิก ที่ใครๆก็หลงรัก ทานตอนไหนก็อร่อยฟิน จะมื้อเช้าคู่กาแฟ หรือของว่างยามบ่าย ก็ลงตัวสุดๆ แวะมาเติมความหวานให้วันของคุณได้แล้ววันนี้ ที่ร้านสามทอง หอม กรอบ ฉ่ำเนย ปังปิ้งเนยนมน้ำตาลร้อนๆ จากเตา พร้อมเสิร์ฟแล้วที่ร้านสามทอง ความอร่อยง่ายๆ ที่ใครๆก็คิดถึง กรอบนอกนุ่มใน หวานมันกำลังดี แวะมาเติมความสุขระหว่างวันกันนะคะ จากร้านสามทอง สามทองคอฟฟี่